นี่นะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ อืม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ช่องKanmyChannel จะมารีวิวของกินค่ะ นั่นก็คือ โกโก้ครั้น อร่อยเต็มรสช็อกโกแลต ค่ะ โดยเจ้าตัวโกโก้ครั้นตัวนี้นะคะ ทำจากข้าวสาลีกรอบ เคลือบด้วยรสช็อกโกแลตนะคะ โดยเขามี step ในการทำอยู่ สี่ step เราไปดูกันเลยค่ะ นั่นก็คือ step แรกคือการบด จากธัญพืช whole grain เต็มเมล็ดบดจนเป็นแป้ง whole grain และมาต่อกันที่การปรุงผสมกับส่วนผสมอื่นๆ และเพิ่มอุณหภูมิให้สูงขึ้น ต่อมาจะเป็นการขึ้นรูป เราสร้างสรรค์ชิ้นซีเรียลโกโก้ครั้นในแบบที่ทุกคนชื่นชอบ นั่นก็คือรูปหมี เป็นอย่างที่อยู่หน้ากล่องเลยนะคะ น่ารักมากๆอ่ะ และต่อมาเป็นการอบ นำชิ้นซีเรียลโกโก้ครั้นไปเคลือบด้วยช็อกโกแลตและอบให้แห้ง ง่ายๆแค่นี้ก็อร่อยกับโกโก้ครั้นกรุบกรอบในรูปแบบที่ทุกคนชื่นชอบนั่นเอง โดยเจ้าตัวโกโก้ครั้นตัวนี้นะคะ ไม่เพียงแต่จะทำให้อร่อย แต่ยังมีประโยชน์กับร่างกายเราอีกด้วย นั่นก็คือมีธาตุเหล็กสูง มีธัญพืช whole grain เต็มเมล็ด หรือธัญพืชที่ไม่ผ่านการขัดสี มีวิตามิน บี สอง และไนอาซีน มีส่วนช่วยให้ร่างกายของเราได้รับพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตและโปรตีน และไขมันตามปกตินั่นเอง ยังเต็มไปด้วยความมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เด็กทานได้และผู้ใหญ่ก็ทานดี แต่ถ้าจะดีนะคะ ก็ควรจะเลือกทานอาหารที่หลากหลาย และครบห้าหมู่นะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง แล้วเจ้าตัวโกโก้ครั้นตัวนี้นะคะ เขาก็ยัง บอกเอาไว้ที่ข้างกล่องนะคะ ว่าวิธีการรับประทานที่ มีประโยชน์และครบถ้วนนะคะ ก็คือควรจะทานกับนมผลไม้แล้วก็โปรตีนนะคะ ในปริมาณ สามสิบ กรัมนะคะ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวนี้สามารถทานได้ในมื้อเช้า และ มื้อที่เราอยากจะรับประทานนั่นเองค่ะ <laughs> ค่ะ ไม่รอช้านะคะ การจะแกะบรรจุภัณฑ์ให้ดูข้างในนะคะ โดยเจ้าตัวนี้นะคะ ที่การซื้อมานะคะ มีปริมาณเดี๋ยวขอดูก่อน น้ำหนักสุทธิ สามร้อยสามสิบ กรัมนะคะ เป็นกล่องใหญ่เลยนะคะ ซึ่ง ถ้าเกิดว่า เราไปดูตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือไม่ก็ห้างสรรพสินค้านะคะ คือเจ้าตัวนี้นะคะ จะมีตั้งแต่ราคาหลักสิบไปจนถึงหลักร้อยเลยนะคะ ซึ่งการซื้อมาตัวใหญ่เนี่ยก็คือซื้อมากล่องใหญ่เนี่ยก็คือ จะได้แบบเหมือนทานได้หลายวันหน่อย ลืม เยอะมากอะ ขอแกะก่อน แกะไม่ออกอะ นี่ เดี๋ยวขอแอบชิมหน่อยนะคะ นี่ อันนี้นะจะให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบรูปหมีนะคะ ตามที่เขาได้บอกไว้ข้างกล่องนะคะ ว่าการขึ้นรูปเนี่ย มันจะขึ้นแบบให้มีความสร้างสรรค์ในแบบที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ โดยรูปทรงเนี่ยก็คือเป็นพี่หมีโกโก้นั่นเอง อร่อยอะ หลังจากที่การแกะเจ้าตัวโกโก้ครั้นเรียบร้อยแล้ว การก็ได้ไปเตรียม ถ้วย แล้วก็นม รสจืด มาทานคู่กับโกโก้ครั้นนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้น และที่สำคัญหน้ากล่องนะคะ เขาได้บอกว่าให้เราเตรียมผลไม้ไว้หนึ่งส่วน การก็เลยแอบผ่า กล้วยหอมมานิดนึงนะคะ คือเป็นคนไม่ชอบกินผักผลไม้อะ <laughs> เพราะฉะนั้นผ่ามานิดเดียวก็พอ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ เทเจ้าตัวโกโก้ครั้นลงไปในถ้วยนะคะ แล้วก็นม และนี่ก็คือหน้าตาของโกโก้ครั้น นี่นะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ อืม อันนี้ทานกับผลไม้ อืม มันนุ่มละมุนในปาก แล้วก็หวานหอมช็อกโกแลต แถมยังมีประโยชน์อีกด้วย แต่การนะคะจะไม่เก็บไปทานในมื้อหลักนะคะ เพราะว่ามื้อหลักก็ทั้งข้าวทั้งขนมเยอะอยู่แล้วนะคะ อันนี้นะคะก็ไว้ทานยามว่างนะคะ แต่เราต้องบริโภคแต่น้อยนะคะ เพราะว่า มันทำให้น้ำหนักเราขึ้นได้ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องKanmyChannelนะคะ ก็คงจะต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าจะไปทานเจ้าตัวโกโก้ครั้นต่อนะคะ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถหาซื้อได้นะคะ ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้า ร้านสะดวกซื้อนะคะ หาซื้อได้ง่ายมากเลยนะคะ ไปละบ๊ายบาย อืม ก่อนจะลากันไป ก็อย่าลืมกดถูกใจ แล้วก็ subscribe ให้ช่องKanmyChannel ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย อร่อยอะ